ทุกคนจำดราม่านี้ได้ไหมที่แบบมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอะออกมาอัดคลิปถึงดาราท่านหนึ่งที่ไปทาน ร้านอาหารแล้วแบบ เหมือนไปตักอาหารแล้วก็เลอะใส่ชุดเขา แล้ว ดาราก็แบบ sorry แบบพูด feel ภาษาอังกฤษแล้วแบบเขาก็หันมาแบบ คือจ้องหน้าแล้วดาราก็หันไปแบบ ไปพูดกับเพื่อนแบบว่า ขอโทษแล้ว อะไรแบบนี้แหละโดยดราม่านี้ก็เป็นของคุณแป้ง แป้งอรจิราก็ได้ออกมาพูดถึง ประเด็นนี้ใหม่ ก็คือถ้าไม่พูดอ่ะก็ ก็ทุกคนลืมไปหมดแล้วอ่ะแต่คุณแป้งเอามาพูดในรายการคุณก็เรียกได้ว่าเรียกทัวร์รอบใหม่มาจอด โดย คุณแป้งก็ได้เล่านะครับทุกคนเล่าว่าหลัง เนี่ยคุณแป้งก็ออกมาพูดถึง เรื่องทำขาปูจากถาดบุฟเฟ่หล่นใส่คุณพี่ชุดขาวเนี่ยพี่ที่เคยออกมาคลิปอะเนี่ยเป็นพี่ชุดขาวจนแบบชุดเลอะเลอะไปหมดนะ แล้วแบบเหมือนคุณแป้งพูดว่า sorry แล้วก็แต่เขาอะก็คือแบบจ้องหน้าเพื่อนว่าใหญ่เนี่ยไร้มารยาท feel แบบ feel แบบขอโทษแต่ทำไมไม่จบก็คือคุณแป้งก็คือแบบบ่นกับเพื่อนพูดให้เพื่อนฟัง หลังจากคุณแป้งเอาประเด็นนี้มาเล่าใหม่รถทัวร์รอบใหม่ก็มาเลยจ้ะอืม ชาวเน็ตก็ฮะ ฮะ แกจะไม่รู้สึกผิดเลยหรอ แล้วทุกคนดูสีหน้าคุณป้องโดยพอคุณแป้งชี้แจงเสร็จใช่ไหมคุณแป้งก็ขอโทษคุณพี่ท่านนั้นอีกครั้งหนึ่ง